ชาวราศีตุลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวใหญ่ย้ายสามดวงในเดือนพฤษภาคม เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชาวราศีตุล ดาวดวงที่สามค่ะ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ ย้ายเข้าสู่เรือนอริ นะคะ ของชาวราศีตุล คือพันธุเนี่ยก็จะแปลว่าบ้านครอบครัวความมั่นคงทรัพย์สินมรดก นะคะ และก็รวมถึงนะคะ เกี่ยวข้องกับการค้ำประกันได้ ค้ำประกันนานๆอะไรแบบนี้นะ พอดาวเสาร์ย้ายเข้ามาค่ะ ข้อควรระมัดระวังของชาวราศีตุลในปีหน้าก็ อาจจะให้ระวังเรื่องของปัญหาครอบครัว ปัญหาพ่อแม่พี่น้อง สามีภรรยาได้ไหมก็ได้นะ นะ ดาวเสาร์หมายถึงความขัดแย้งอ่ะ ก็หลีกเลี่ยงเรื่องความขัดแย้งกันไว้ก่อน ความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรื่องเล็กมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ การค้ำประกันค่ะ แนะนำว่าไม่ไม่ควรค้ำประกัน ไม่ควรค้ำประกันเนาะ หรือไปเกี่ยวข้องกับการค้ำประกันทุกรูปแบบ ไม่ควรเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียกับตัวเรานะ เช่นนะคะ เราไปค้ำประกันประกันเขาเนี่ย กลายเป็นว่าตัวเราต้องมามีปัญหาครอบครัว หรือทำให้เราเป็นคนที่เสียทรัพย์แทนนะ ในเรื่องของการทวงหนี้ทวงสินก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน เพราะว่า ถ้าทวงแล้วมันจะเกิดความขัดแย้งกันได้ง่าย หรือเกิดการฟ้องร้องกันได้นะ ในเรื่องของการ สร้างบ้านซื้อทรัพย์กู้ยืม สามารถที่จะสำเร็จสมหวังได้นะ แต่ว่าก็แนะนำว่าควรจะต้องดูในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือว่าแผนการชำระให้ดี เพราะว่าต้องระมัดระวังมามีปัญหาภายหลัง ดวงโดยรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีตุล ก็เน้นเลยว่าเป็นปีที่ไม่เหมาะกับการขัดแย้งกับใครนะคะ ทำงานพิสูจน์ตัวเองนะ เพราะว่าเรามีเรื่องดีๆหลายอย่างที่รออยู่นะ อาจจะเจอความต้นร้ายไปดีบ้างนะ เจอบททดสอบบ้าง ก็ขอให้ตั้งสติไว้ค่ะ แล้วก็พาตัวเราเนี่ย ไปสู่สิ่งที่มันดีนะคะ สิ่งที่มันเป็นโพสิทีฟกับตัวเรา อย่านำพาตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันดูยุ่งยาก ยืดเยื้อ คาราคาซัง จบเงียบๆได้ให้จบเงียบๆ จบดีๆได้ให้จบดีๆ ปล่อยวางปล่อยผ่านได้ขอให้ทำแบบนั้นนะคะ เพราะความขัดแย้งก็จะขัดโชคขัดลาภ ทำให้เราเสียตำแหน่งเสียโอกาส แล้วก็กลายเป็นประเด็นเป็นปัญหายืดเยื้อซะเปล่าๆนะ อะไรที่ไม่ดีกับตัวเราก็นะคะ อยู่ให้ห่างๆนะในปีหน้าเท่านั้นเองนะคะ มุ่งมองอ่ามุ่งไปในสิ่งที่มันดีกับตัวเรานะ ได้รับความสนับสนุนเราก็ทำอย่างเต็มที่ ใครที่ดูจะขัดแย้งกับเราเป็นศัตรูกับเราเราก็อยู่ให้ห่างๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างค่ะ เป็นปีที่เราสามารถเคลียร์ได้ แล้วก็ตั้งต้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นบันไดที่ก้าวขึ้นเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไป ชาวราศีตุลก็จะได้รู้สึกว่าเบาใจขึ้น สบายใจขึ้นนะ เครียดน้อยลงนะคะ แล้วก็มีทิศทางที่ดี มีโอกาสที่ดี นำพาชาวราศีตุลนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง